ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับผมฝากช่องนี้เลยครับผมช่องกับปุ๋ยลุยนะครับช่องกับปุ๋ยลุยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับไปเริ่มกันเลยครับผม ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผมพบกับแบบฝึกหัดที่ 1.7 1.17 นะครับผม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แสดงวิธีหาผลหารและคำตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายก็คือเศษส่วนอย่างต่ำเนาะทำให้มันต่ำสุดนะครับผม เขียนนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับวิธีทำครับผม9หาร เศษ5ส่วน9ครับผมเริ่มครับ9หาร เศษ5ส่วน9นะครับก็เท่ากับนะครับผม9คูณนะครับส่วนกลับของ5ส่วน9ก็คือ9ส่วน5ครับผม เห็นไหมครับปากกาผมมันไม่ออกครับไม่รู้มันเป็นอะไรของมันได้ ชุด จะได้เท่ากับ81ส่วน5ครับผม ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับให้มันต่ำที่สุดนะครับผม5คูณเลยได้80ครับผม5 1 5 5 6 30ครับผม เศษ1ส่วน5ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตอบครับผม16เศษ1ส่วน5ครับผม เรียบร้อยครับผมเรามาดูข้อต่อไปครับผม7หาร1ส่วน5ครับผม ผมใช้นิ้วเขียนนะครับทีนี้ มันไม่ออกครับปากกาผม เท่ากับ7ครับผมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือส่วนกลับนั่นเอง ก็จะได้5ครับผม ตอบ35ก็ตอบ35เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เรามาดูข้อต่อไปครับผม8หาร3ส่วน4ครับผม เท่ากับครับผม8เหมือนเดิมครับผม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือส่วนกลับนั่นเองครับผมก็จะได้4ส่วน3เท่ากับ32ส่วน3เท่ากับ10เศษ2ส่วน3ครับผม นำ3ไปหารนั่นเองครับว่าได้เท่าไหร่ก็ตอบอยู่ตรงข้างหน้ามัน เขียนครับผม แล้วก็มันเหลือเศษเท่าไหร่ครับผมนี่ไงครับผม ส่วนมันคงเหมือนเดิมครับผมตอบครับผม10เศษ2ส่วน3ครับผม โอเคครับผมไปอย่างรวดเร็วครับผมช่วงนี้12หาร 4 ส่วน 5ครับผม โอเคครับมาต่อครับ เสียงดังมากครับช่วงนี้ 12 คงไว้เหมือนเดิมครับผมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณครับกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษหรือส่วนกลับของ4ส่วน5ก็คือ5ส่วน4ครับผม ตัดทอนกันได้ก็ตัดเลยครับผม4 1 4 4 3 12เหลือ3คูณ5ครับผม เท่ากับ15ครับผม ตอบ15ครับผมโอ้โหไปอย่างรวดเร็วครับทันใจช่วงนี้เอาหมดหรือยังนี่ เรามาดูข้อต่อไปครับผม24หาร เศษ8ส่วน9ครับ24เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ24หารเศษ8ส่วน9ครับผมอันนี้ใช้นิ้วเขียนนะครับ เท่ากับผม24เหมือนเดิมครับผมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณครับกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษหรือส่วนกลับของ8ส่วน9ก็คือ9ส่วน8ครับผม ตัวไหนมันตัดทอนก็ได้ก็ตัดเลยครับผม8 1 8ครับ8 3 24ครับผม เหลือ3คูณ9ครับผม3คูณ9เท่ากับ27ครับผมตอบ27ครับผม โอเคครับผมไปข้อต่อไปแล้วครับผม60หาร30ส่วน7ครับ60หาร30ส่วน7ครับผม เท่ากับ60ครับผม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือส่วนกลับนั่นเองครับผม ก็ได้7ส่วน30ครับผม ถ้าตัดทอนก็ได้ก็ตัดทอนครับ30 1เป็น30 32เป็น60ครับผม ก็จะเหลือ2คูณ7ครับผม เท่ากับ14ครับผมตอบเรียบร้อยครับผมตอบ14เรียบร้อยครับผมเรามาดูข้อต่อไปครับผม ข้อที่7นะครับผมโอเคครับเรามาต่อที่ข้อ7กันเลยครับผม15หาร3เศษ3ส่วน4นะครับผมเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ15หาร3เศษ3ส่วน4นะครับผม เท่ากับ15คงไว้เหมือนเดิมครับผม หารก็คงไว้เหมือนเดิมครับผม เปลี่ยนก่อนครับ4คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับผม4คูณ3เป็น12 12บวก3เป็น15ครับผมโอเคได้15ส่วน4ทีนี้15เราก็คงไว้เหมือนเดิมเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกลับเศษให้เป็นส่วนกลับส่วนให้เป็นเศษ หรือส่วนกลับของ15ส่วน4ก็ได้4ส่วน15ครับผม ตัดทอนกันได้ไหมครับผมเรียบร้อยครับเหลือ1เหลือ1ครับผม ตอบ4ครับผม เรียบร้อยครับผมเรามาดูข้อ8ครับผม โอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อ8กันเลยครับผม36หาร24ส่วน7นะครับเขียนไปครับผม เท่ากับ36คงเดิมครับตัวตั้งคงเดิมนะครับผม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือเรียกว่าส่วนกลับหรือเรียกว่าการปีนท้อง ครับผม ตัดกันได้ไหมครับผม ถูกต้องนะครับนำ6มาหาร ไม่6แล้วนำ12ครับ12 2เป็น24 12 3เป็น36ข้างบนก็จะได้3คูณ7ส่วนด้วย2เท่ากับ21ส่วน2เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละครับผม2คูณอะไรได้21ครับ2คูณ10ครับผม เศษ1ส่วน2เหมือนเดิมครับผม ตอบครับ10เศษ1ส่วน2ครับผมเรียบร้อยครับผม เรามาดูข้อต่อไปครับผม ข้อ9ครับผมโอ้โห ข้อ9นี้ต้องเปลี่ยนจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับผม ทำเริ่มกันเลยครับ72หาร2เศษ6ส่วน15เท่ากับ72คงเดิมครับเครื่องหมายหารเรายังไม่เปลี่ยนนะครับผม เราเปลี่ยนจำนวนค่าเป็นเศษเกินโดยนำส่วนครับ15ตัวนี้มาคูณตัวข้างหน้าครับ15คูณ2ไม่ได้ครับเป็น30ได้30แล้วมาบวกตัวเศษครับกลายเป็น36ครับผม ตัวส่วนก็ยังคงเดิมก็คือ15เหมือนเดิมครับผมทีนี้เราได้แล้ว72คงเดิมครับเพราะเป็นตัวตั้งครับผม หารด้วย ส่วนกลับของ36ส่วน15หรือ ปีนท้องครับผม โอ้ลืมเปลี่ยนครับผม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับแล้วก็ปีนท้องครับผม ตัดทอนกันได้ไหมครับได้ครับผม36 1เป็น36 36 2เป็น72เท่ากับ2คูณ15ครับส่วนหนึ่งเราเขียนไหมไม่ต้องเขียนนะครับผม ได้30จบครับตอบ30ครับผม โอเคเรามาดูข้อต่อไปครับผม100หาร3เศษ3ส่วน10นะครับผมแล้วก็เขียนลงไปครับ100หาร3เศษ7ส่วน10เราเปลี่ยนจำนวนค่านะครับผม100คงเดิมครับผม หารก็คงเดิมครับผม ส่วนมันต้องเป็นตัวเดิมอยู่แล้วครับผมเอา ขั้นตอนก็คือนำ10ครับก็คือตัวส่วนนี้ มาคูณตัวข้างหน้า10คูณ3ได้แหละครับผมได้30แล้วมาบวกกับ7กลายเป็น37ครับผม แล้วเมื่อเราได้เศษเกินนะครับเราก็ ทำตามขั้นตอนครับผม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษให้เป็นส่วนกับส่วนให้เป็นเศษหรือปีนท้องครับผม ก็จะได้10ส่วน37ครับผม เท่ากับ โอเคครับผม ตัดทอนกันได้ไหมไม่ได้ครับกลายเป็น 1,000 ส่วน37ครับผม ต้องทำให้เป็นอะไรครับผม จำนวนคละนะครับผมแน่นอนว่าตัวส่วนต้องเป็น37อยู่แล้วครับผม เรามาตั้งหารกันเลยครับผม ข้อสุดท้ายนี้ หาร 1,000 นะครับ37ถ้า37 3นี่เกินเอา2ครับ เป็น74ลบกันเหลือ26ครับผม ชัก0ลงมาครับผม37คูณเลย260ครับผม37 21 38ครับผมน่าจะ8นี่แหละผม8 3 8 8 7 56ใส่6ทด5 8 3 24โอ้มันเกินนี่ครับ เกินครับมันเกิน ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้260คงเดิมครับ ไม่7ครับไม่7เอา7ครับผม7ดูนะครับทดลองดูครับนี่ คือบอกว่า7 7 49ใส่9ทด4 7 3 21บวก4เป็น25โอเคครับ เศษ1ครับผม ได้ตัวเศษแล้วใส่ตัวเศษก่อนก็ได้ครับ เศษ1คำตอบคือ27ครับผม ตอบครับผม27เศษ1ส่วน37ครับผมฟันธงครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับผม